Teen Time
วันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านได้ให้การต้อนรับนายลีเซียนลุงอดีตนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ณตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลในโอกาสเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีของไทยก็ได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้ำชาค่ะที่ห้องโดมทองชั้นสองในบรรยากาศเป็นกันเองและอบอุ่นทั้งสองผู้นำนะคะก็ได้รำลึกถึงมิตรภาพอันยาวนานตั้งแต่การเข้าร่วมประชุมเอเปกที่กรุงเทพเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะคะแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนมุมมองต่อศักยภาพใหม่ของความร่วมมือไทยสิงคโปร์ในอนาคตโดยเฉพาะเศรษฐกิจดิจิทัลเศรษฐกิจสีเขียวและสาขาเทคโนโลยีที่กำลังขับเคลื่อนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ให้ข้อมูลว่าหลังการหารือนายลีเซียนลุงก็ได้โพสต์ข้อความสะท้อนความรู้สึกผูกพันกับประเทศไทยว่าการได้กลับมาพบปะนายกรัฐมนตรีอนุทินอีกครั้งรู้สึกดีใจที่ได้ reconnect พร้อมกับขอบคุณน้ำใจและการต้อนรับอย่างอบอุ่นที่ไทยให้แก่ท่านและภริยาโดยระบุว่าสายสัมพันธ์ไทยสิงคโปร์แข็งแกร่งและยังมีพื้นที่ให้เราต่อยอดความร่วมมือร่วมกันได้อีกมากโดยเฉพาะในเศรษฐกิจดิจิทัลและเศรษฐกิจสีเขียวทั้งสองผู้นำได้ถ่ายภาพเซลฟี่ร่วมกันด้วยนะคะในบรรยากาศเป็นกันเองก็สะท้อนถึงความใกล้ชิดส่วนบุคคลแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของสองประเทศอย่างแท้จริงค่ะนอกจากนั้นนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านมีกำหนดการในการเดินทางเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการด้วยค่ะในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้นะคะที่จะเป็นโอกาสสำคัญในการยกระดับความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับสิงคโปร์ให้ก้าวไปอีกขั้นอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
Teen Time.